อ่าสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็นี่พามาดูไอ้เจ้าสมิงขาวนะครับ พอดีมาต่อนกแล้วก็เลยแวะมาที่บ้านสวนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ดูไอ้สมิงขาวครับ เอาเร็ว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 หูหูหูเร็วอีกอืมนี่ครับ ไอ้สมิงขาวครับ เฝ้าบ้านอยู่นี่ครับ <laughs> สมิงขาวเฝ้าบ้านอยู่นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยแวะมาทานข้าวนี่จานพล
เออกินข้าวด้วยกัน
ได้ยังกินเฮ้า
ผัดปลาไหล
อ้าวผัดปลาไหลครับผมพี่น้องมาทุกคนนี่ดู
เออ ผัดปลาไหล
เออดูดิไอตัวยังไงครับข้าวสวยร้อนๆครับหนึ่งไม่ไหม้อบหุงไม่ไหม้ครับ
บรรยากาศ
กับบรรยากาศที่อยู่บ้านสวนนะครับ ก็มาต่อนกแล้วก็เลยแวะมาอยู่ที่บ้านสวนนี่เอาลองมึงกันนะเอาชิมมึงครับคุกเขาน้อยป่ะเอาอึ๊บ
ร้อนร้อนร้อนอืม
<laughs> เข้มป่ะพอดีกินกับเขาอ่ะ
พอดีพอดีพอดี
นี่ครับ ผัดปลาไหลครับอ่ะผมลองมึงกันนะตัวใหญ่ตัวน้อยสลับกันชิมตัวใหญ่ละตอนใหญ่
นกเขาใหญ่นกเขาใหญ่หว่านะ
จังหวะอ่ะนี่คลุกเข่าติดเข่าเล็กน้อย
อืม
นี่
อืม
ช่ำๆครับ ลองกันนะฮึบ
ลองลองลอง
เห็นปะ <laughs> ลองมันกันนะอืม
นกเขาใหญ่
พอดีครับผมแคบมามันเขาเหมือนกันครับบัดนี้